นะ เออดูบางคนที่เขามาจากเยอรมันมาจาก อังกฤษอ่ะ เออเขาก็จะไป ลงทะเลลงสระกันเนาะ เมืองไทยมันร้อนไงก็เลยเหมาะที่จะทำสระให้คนเนาะเจ๊ปุ๊กขอบคุณนะคะวราพรขอบคุณน้องพีทขอบคุณเด้ออีกห้านาที มากันเชียงเย็นๆกันหน่อย วันนี้สมาชิกคอนโด ไม่มีเลยเต็มที่ซะหน่อยจ้า ขอบคุณนะจ้า มาสู้ๆกันต่อมา let's go โอเค Thank you เออ สุดยอด คลายกล้ามเนื้อหน่อย หอบเหมือนกัน หอบเหมือนกัน สามสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะได้ไป คุยกันต่อ นะ เออ เดี๋ยวนี้ยากเลยไม่ใช่ขาตั้งนะตอนที่ ตอนที่โทรศัพท์เคยล่วงตกสระนี่คือใช้ขาตั้งเลยเนี่ยอืม อันนี้ไม่ใช้ละ ใช้ผ้าดันเอา <laughs> สู้ๆกันเด้อเพื่อนๆ bye go ดูดาวแล้วนะ ดูดาว ดูดาว ดาวแล้วนะ ดูดาวเตรียมตัว เตรียมตัวบ๊ายบายเพราะว่า สามสิบนาทีแล้ว เตรียมตัวบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปบ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวย่า cool down ด้วย ด้วยไฮไลท์ อีกสักห้านาทีนะ แล้วเราก็จะล่ำลา นะคะ